อ่าสวัสดีชาวพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ พบกับ Pid Woothisan Channel อ่าตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของเกม Plants vs Zombies นะครับ ในโหมดของอ่า Fog Mode นะครับอ่าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
Okay.
อ่ามาที่สวนหลังบ้านเหมือนเดิมครับ ในยามค่ำคืน โอ้โห มีตัวพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ก็คือไอตัวลูกโป่งนะครับบอลลูนซอมบี้ บอลลูนซอมบี้นี้ จะสามารถลอยเหนือจากพื้นดินได้อ่าพูดง่ายก็คือลอยฟ้านะครับ ลอยฟ้าบินเข้ามา โอ้โห เป็นลักษณะบินขึ้นมาเลย พืชที่จะสามารถรับมือไอ้ตัวนี้ได้ก็คือ ตัวนี้ครับ แคคตัสนะครับ ตัวเดียวเท่านั้น อ่า ส่วนตัวอื่นเราก็จะเอา เห็ดพระอาทิตย์นะครับ เห็ดพระอาทิตย์เอาไว้ผลิตพระอาทิตย์ แล้วก็เห็ดพิษ ราคาศูนย์บาท เอาใบบัว เอาอะไรอีกดีนะ เอาไฟอะเอาไว้เปิดทางนะครับ แล้วก็เอาเห็ดลอยน้ำ สุดท้ายเอาอะไรดี เอาไฟดีไหม ไม่ดีกว่า เอาเชอรี่นะ เชอรี่บอม ไป go
Okay.
โอ้โห โดนหมอก โดนหมอกปกปกคลุมอีกแล้ว เอาไปก่อนครับ โปรยไปก่อน ดูลาดเราไปก่อนนะครับผม ไม่รู้มันจะมาจากทางไหนวะ ต้องลุ้นเอานะฮะ เอาเหมือนตอนนี้เหมือนจะเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว อ่า โหมดนี้เรา เราเน้นของฟรี
Wow.
โอ้โห เดาไม่ถูกเลย ไม่รู้มาทางไหน สังเกตดูจากเห็ดเรา เอ้ย มันจะมาทางด้านบน นั่นไง มาทางด้านบนจริงด้วย เปิดทางก่อนครับ เปิดทางก่อน อ่า เรียบร้อยครับ โอ้โห แสงไฟนำทาง ส่องสู่ความหวังนะฮะ ตอนนี้อาจจะมาช้าๆนะครับ น่าจะง่ายอยู่ด่านนี้นะ น่าจะง่ายอยู่นะฮะ หรือเปล่า โอ้โห ด้านล่างว่ะ ด้านล่างโดนบุก กันอยู่ไหมเนาะ ยันไว้ก่อน ยันไว้ก่อน อ่า เรียบร้อย ได้อยู่ ด้านบน ตอนนี้ด้านบนยังไงดี เฮ้ยโดนว่ะ ซอมบี้หัวกลวยจราจรมาอีกแล้ว โหสู้ไม่ได้เนี่ย สวยแล้วเรา เอา จัดมัน โอ้ย โอ้โหมาด้านล่างอีกแล้ว เราอาจจะไม่ได้ใช้ แสงอาทิตย์มาก เพราะว่าเราเน้นตัวฟรีนะเราเน้นตัวฟรี โอ้โหมาข้างบนอีกแล้ว เอา เอานี่ไปตั้งก่อน แคคตัสไปกันไว้ก่อน ไม่รู้ว่า ไอ้ซอมบี้ที่มันบินได้มันจะมาหรือเปล่าเอ้ยมาแล้ววะ โอ้โหโคตรเร็ว เฮ้ยเฮ้ยมันจะถึงบ้านแล้วมันจะถึงบ้านแล้ว อ๋อ ขายก่อนขายก่อน สอยมันตกลงมา เรียบร้อยครับ เฮ้ยไม่ตายว่ะ จัดการมันสิเว้ยจัดการมันเรียบร้อยครับสวย อ่า โอ้โหกลับสู่ความมืดอีกแล้ว โอ้โหเห็ดเริ่มล่อยหลอนะฮะตอนนี้ รอครับรอตอนนี้รอ รอสร้างแคคตัสอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเก็บ เก็บตังค์ก่อนเก็บแสงอาทิตย์ก่อน โหมาแล้วครับ ชุดใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวจะลองดู เอาระเบิดวางใส่มันจะตายเยอะไหมนะ เอาวางนี้กัน บึ้มเรียบร้อยแตกครับแตก ตายเยอะเลยตายเยอะเลย สำหรับด่านนี้น่าจะชนะนะครับเรียบร้อยครับโอ้โห easy easy เรียบร้อยเรียบร้อย มันจะเป็นพัดวิเศษหรือเปล่า blower นะครับ blower เอาไว้พัด พวกบอลลูนซอมบี้แล้วก็พัดหมอกนะครับ โอ้ เหมือนเป็นแบบกังหันลม ดั่งใจนึกเลยเอาไว้พัดพวก กลิ่นอายแห่งความชั่วร้ายเหรอใช่ไหม ไปต่อ ต่อเลยครับโอ้โหด่านนี้มีตัวพิเศษมาตัวหนึ่งว่ะ Dolphin Rider ซอมบี้โอ้โห ซอมบี้ตัวนี้จะขี่โลมานะครับ ขี่โลมา บุกเข้ามาทางน้ำ ความเร็วนี่เร็วมาก หลังจากกระโดดปุ๊บจะไล่ว่ายน้ำแบบอย่างรวดเร็วว่าย ดำผุดดำว่ายตอดไปตอดมาอย่างรวดเร็ว โอ้โห โอ้บอลลูนซอมบี้ก็ยังอยู่นะครับ เราก็ต้องเอา ตัวนี้ไปสอยเหมือนเดิม นี่ แล้วก็เอา เอาเอานี้ไปพัดหมอกเลย recover เอา อ่ะเห็ดแสงอาทิตย์แล้วก็เห็ดฟรีนะฮะ เห็ดฟรี เอา หลอดไฟ เอาเห็ด ไม่พอว่ะ เอาอะไรออกดิ เอาไฟออกแล้วกัน ไม่ต้องดูมันหรอก เงินรอ สู้ได้ สู้ได้ สบาย เอาใบบัวแล้วกัน แล้วก็ ลองเอาทอนัดไปกันบอลลูนซอมบี้ มันจะกันได้ไหมเนาะ เอาลองดูนะครับ ลองดู ไป เอาสร้างเหตุพระอาทิตย์ไว้ก่อนเหมือนเดิมเรา รอดูนะฮะ รอดูลาดเราไปเรื่อย รอดูว่าจะมีใครมาบุกเราไหม โอ้ เหมือนเหตุที่สร้างอยู่น้ำนี่จะ รีโหลดค่อนข้างช้านะฮะ ซอมบี้ออกมาแล้ว มาจาก ทางไหนวะ อ๋อ ด้านบน ด้านบน เห็นแล้วครับ ตอนนี้อยู่ด้านบน เอา เอาเห็ดฟรีเราไปกั้นไว้ก่อน น่าจะจัดการได้ น่าจะ easy easy อยู่
Okay.
ไม่น่ายากนะฮะ เราโปรยเห็ดไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เอาอันนี้มากัน กันก่อนเรา อ่า เห็ดมาอีกแล้ว ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ เอาทอนัดมา บัดนี้ เฮ้ย ได้เพชรด้วย อ๋อ เพชร เพชรแปลงเป็นเงินได้หนึ่งพันนะฮะ ได้หนึ่งพัน
Wow.
โอ้ ถือว่าเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวจะเอาทอนัดมากั้นก่อน อ่า เอามากั้นพวก ดอลฟินซอมบี้ กั้นปลาฉลามมัน เอ้ย ปลาโลมาพูดผิด กั้นปลาโลมามัน ไม่ให้บุกเข้ามา น่าจะได้อยู่นะ เอาละครับ ตอนนี้ โอ้โห มองไม่เห็นฝั่งนั้นเลยเว้ย ไม่เอาหลอดไฟมาไม่เห็นฝั่งนั้นเลย ลองพัดหมอกไปดิ หรือจะรอบอลลูนก่อนดี รอบอลลูนก่อนแล้วกัน แล้วค่อยพัด ไม่รู้เป็นไงครับตอนนี้ โอ้โห มั่วมาก ตีกันไปตีกันมาอยู่ มีแต่เสียงปอแปะปะแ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 ปะ เอาลองดูแล้วกันฮะ ลองดู โอ้โห โอ้ ได้ครับ ได้ครับ เรียบร้อยครับ หมอกหายไปแล้ว สุดยอดเลยครับ
Okay.
อ่า เข้าทาง เข้าทาง โอ้ย สบายแล้ว อ้าว อ๋อ ได้ครับ แต่ไม่ถาวร ได้แป๊บเดียว ครึ่งทางแล้วป่ะ โอ้ มาอีกละ โอ้โห ไม่รู้ใครมาบ้างนะครับตอนนี้ อ่า กันไปก่อนครับ กันไปก่อน ไม่รู้จะทำอะไร เฮ้ย เสียงดอลฟินมาว่ะ พัดดิ อ่า ข้ามไม่ได้ครับ โอ้โห เจอทอนัทเข้าไปดอกนี้ ปาโลมาโดดไม่ข้ามหรอก ไอ้หนู ไอ้หนู เรียบร้อย เรียบร้อย ตอนนี้ก็ โอ้โห โอมาอีกแล้ว หมอกเข้าครอบงำอีกครั้งนะฮะ เราเอาแคคตัสมาเล่นซะบ่อยเลย ด่านนี้ รอบนี้ก็ถือว่าแคคตัสเป็นพระเอกไปครับ มาอีกแล้วครับ เสียง ดอลฟิน เอโลมา พัดไป ตอนนี้ก็เรื่อยๆ ไม่มีอะไรเลย ยังไม่มานะครับ ตอนนี้เขายังไม่มา ชุดใหญ่ยังไม่มา น่าจะ easy easy อยู่ โอ้ มาอีกแล้วครับ เสียใจครับ เรามีทอนัทครับ คุณมาไม่ได้หรอก เฮ้ย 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 ไม่ได้ ไม่ได้ นายหรือจะสู้เรา ชุดใหญ่มาว่ะ Final Wave เอาละเว้ย เอาพับไปก่อน หาไม่เจอ เอออย่างนี้หน่อย ค่อยมองเห็นชัดๆ เข้ามาชัด เข้ามาชัด เข้ามาชัดหน่อย เอาไม่มีใบบัว ลืม ลงบางไม่ได้ อ่า มาแล้วครับตอนนี้ easy easy ด่านนี้ โอ้โห ทอนัดหัวแตก แต่อึดจริงครับ อึดจริงอะไรจริง น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ เรียบร้อยครับ ได้ มันจะเป็น เครปนะครับ มันจะเป็นเครป ไม่รู้ไปทำอะไร อะไร ทาโกะหรือเปล่า อ่า คุณจะไปไหนกับทาโกะ คุณอยากได้เมอ่าเวทมนต์ไหม อยากได้ magic ไหม แต่ว่าต้องจ่าย หนึ่งพัน coin นะ อ่า ดีเลยนะครับ ได้มาแล้ว หนึ่งพัน coin เขาเป็นบ้าหรือเปล่า มาที่ร้านของฉัน นี่คือไอเทม คุณอยากได้อะไรล่ะ เอาอะไรดีครับ เอาเป็น อันนี้ดีกว่า ทำอะไรไม่ได้ปะ อ่า เอาไว้สูบน้ำนะครับ สูบน้ำในสระ จัดเลยฮะ อันนี้แหละครับ คราดนะครับ คราด สวนของคุณ น่าจะลดเลเวลนะครับ ลดเลเวลของ เอ้ย ลดเก้าดิ เก้า สามเก้า สามเลเวล ลดไปสามเลเวล ไม่รู้ว่าซื้อก่อน เอาพอละ อ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก คลิปแรกนะครับ ก็ฝาก กดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม
Okay.
ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ